มาเรียนการ สั่งจิตใต้สำนึกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะก่อนที่เราทุกคนเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรืออยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็น สารตั้งต้นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือ mindset นะฮะ ก็คือการที่เรามีจิตใจที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็งตอกย้ำเสมอว่า เราต้องทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จนะฮะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยตัวผมเองเนี่ยนะครับ สามารถพาตัวเองพ้นวิกฤตจากหนี้สิน 15 ล้าน และดอกเบี้ยเดือนละ 200,000 บาทนะครับแค่ 3 ปีนะฮะสิ่งหนึ่งที่เป็นรากเหง้าสำคัญเลยก็คือ การที่เรา มีจิตใจที่แข็งแรงแล้วก็การที่เรา mindset ตัวเองว่า ฉันจะประสบความสำเร็จนะฮะการที่เราบอกจิตตัวเองซ้ำๆคิดซ้ำๆทุกวันทุกวันว่าเราจะประสบความสำเร็จเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตนะฮะ ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง พอเจออุปสรรคปัญหาแล้วเนี่ย สุดท้ายก็ล้มเลิกนะฮะแสดงว่า จิตไม่แข็งแรงนะฮะการบอกจิตตัวเองทุกวันทุกวันว่าฉันจะประสบความสำเร็จฉันจะประสบความสำเร็จเหมือนคนนั้นฉันจะประสบความสำเร็จเหมือนคนนี้ฉันจะประสบความสำเร็จเหมือนโค้ชโจนะฮะที่สามารถสร้าง 300-400 ล้านบาทยอดขายนะฮะ จากการที่มีเงินแค่ 15,000 บาท ถึงแม้มีอะไรเข้ามาอุปสรรคอะไรเข้ามาฉันก็จะไม่สนใจฉันโฟกัสที่ความสำเร็จอย่างเดียวถ้าเรารู้กลไกถ้าเรารู้เทคนิคของ การประสบความสำเร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องจิตใจของเรานั่นเองนะฮะโฟกัส คิดเช้าคิดเย็นคิดด้วยความสุขคิดว่าสิ่งที่เรากำลังอยากได้มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ความคิดไม่ต้องเสียตังค์นะฮะคิดไปเถอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นความจริงนะฮะชีวิตผมเนี่ยทำแบบนี้มาได้หลายๆอย่างนะครับจากเงิน 15,000 บาทจนมีพูลวิลล่าเป็นร้อยๆหลังนะฮะเราก็ทำได้วันหนึ่งบอกตัวเองว่าอยากจะเป็นโค้ชบอกตัวเองซ้ำๆๆๆๆแล้ววันนี้ก็มาเป็นโค้ชมาเอาความรู้มาถ่ายทอดให้พวกท่านนะครับอยากจะมีรถยุโรปใช้โฟกัสไปโฟกัสมาแค่เดือนเดียวก็มีรถยุโรปใช้อย่างเงี้ยครับจะบอกว่าปาฏิหาริย์แห่งจิตมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเชื่อตัวเองนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่มาดูผมเนี่ยเรามีจิตวิญญาณคล้ายๆกันถูกไหมฮะเรามี ความเป็นนักสู้คล้ายๆกันเรามี passion เดียวกันคือการที่อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้ผมก็ขอเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่มีความฝันและอยากประสบความสำเร็จนะครับโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับทุกท่านทำได้อยู่แล้วแค่มีความมุ่งมั่นมีความเชื่อที่แรงกล้าแล้วก็จะประสบความสำเร็จกันนะครับมีใครที่มีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นทีละน้อยละน้อยอัปเดตกันนะฮะ